เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอนสันทนะกับพี่เต้พระราม7มาช่วยแตงโม ณปภามาแล้วจ้าออกมาแฉ แม่แตงโมไม่แอบแอ้นะคุณขา บุกเข้าบ้านกวาดแบรนด์เนมไม่จกตา แพทคอนเฟิร์มเอ่ยวาจาเรื่องน่ากลัว แพทกล้ามากกระชากเลยเฉลยหมดนิสัยแม่คดไม่คดเรื่องทิ้งผัว เรื่องทิ้งลูก 2-3 ขวบเช็คก่อนชัวร์เรื่องกระเป๋าใครจะตั๋วนะตัวเอง แต่แน่ๆแพทโดนแน่คู่ปรับใหม่ ย้ายจากมุมหนุ่มกรรชัยใจโหวงเหวง กลายร่างจากหมาเป็นแพะแสนวังเวง นั่งสัมภาษณ์หนุ่มนั่งเกรงยังห่วงใย ผลตอบแทนคือสับเละเตะพี่หนุ่ม ส่วนเรื่องโบสถ์เหมือนจนมุมแถลงไข ย้ายโบสถ์แล้วแอนนาร้องนั่นปะไร ที่หารือคุยกันไว้เปลี่ยนใจเลย งงไหมมึงไหนบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ มาบัดนี้เสือกเปลี่ยนใจมาเปิดเผย ถูกคนได้ 1,400 กว่าเก่งจุงเบย คำแอนนาก็ย้อนเสยเข้ากบาล แม่ขาแม่คนเขาด่าทั้งประเทศ คนเขาเศร้าปนสังเวชและสงสาร ยายกระติกไม่อยากคุยอยากร่วมงาน แม่ขาแม่ยายพลิกผันไวเหลือเกิน แค่7 วันรักบักปอรักบักเบิด โกรธเพื่อนโมที่ประเสริฐคนสรรเสริญ แม่ย้อนแย้งไปทุกเรื่องบางคนเมิน แก่แล้วไงยามลุกเดินไม่ปราดเปรียว อันคำว่ากาลเทศะคือแบบไหน อันมะม่วงหากดิบไปก็ฝาดเหนียว เสือกไปสอยตอนดิบดิบหิวอย่างเดียว ไม่อร่อยเพราะรสเปรี้ยวเคี้ยวเสียวฟัน เฮียชูวิทย์เสือกชมแม่ตีเหล็กร้อน ต้องรีบตีตอนเหล็กอ่อนต้องขยัน ส่วนชาวบ้านบอกใจร้อนเอาตีนยัน ลูกเพิ่งตายแค่7 วันเสือกมั่นใจ ค่าเยียวยาลอยเต็มหน้าลอยเต็มหัว อันความดีอันความชั่วอยู่ที่ไหน ยุติธรรมยังไม่ได้ลูกตายไป เรียกเงินแล้วแถลงไขให้คำนวณ เก็บเอาไว้รับเงียบๆก็ได้แม่ ไม่ต้องพูดเอามาแผ่กระแสสวน มันไม่ผิดแต่ไม่งามตามกระบวน มันไม่หยาบแต่มันห้วนกวนหัวใจ มันดูหิวมันดูห่ามมันดูดิบ ซ่อนเอาไว้นั่งเงียบกริบทำเป็นไหม เงินล้านเดียวของอีสเตอร์ก็ปล่อยไป เกลียดกระติกจนเข้าไส้หรือแม่คุณ คนดูออกกันหมดแล้วคิดแบบไหน พูดเรื่องเงินจนคนไทยไม่อุดหนุน โยนความผิดเก่งมากแม่ผู้มากบุญ แพทณปภาก็วาวุ่นฉุนและแชร์ ประวัติแม่จะโดนคนขุดขุดขุด ตั้งแต่สาวคดีผุดโดนหว่านแห สิ่งที่ดำจมใต้น้ำเตรียม on air เคยเป็นชู้เทียมหรือแท้ในวันวาน เพราะตอนนี้มีข่าวลือเคยเล่นชู้กับท่านทูตใช่ตุ๊ตู่ใช่ทหารจนเมียหลวงเขาจับได้ไประรานทั้งกระทรวงก็ได้อ่านคำร้องเรียนวันอาทิตย์มีประเด็นของพี่แพทดักคอแม่ลือกันแซดแม่โดนเจียนบางคนบอกแม่มีสิทธิ์มึงอย่าเกรียนอ้าวอีดอกข่าววนเวียนออกทุกวันเกรียนทั้งบางเขาสร้างข่าวทั่วประเทศข่าวเก่าๆชวนสังเวชไม่ขำขันดาราเก่าคือคุณแม่ใครเกิดทันกูไม่ทันลือทั้งวันพระมารดาที่เขาเล่าเพื่อให้เห็นนิสัยแม่ว่าลึกๆเทียมหรือแท้คนกังขาหากไร้ศีลชอบเล่นชู้จอมมายาก็จะโยงกลับมาว่าพูดไม่จริงการยกโทษ 100% มันแปลกๆคนสงสัยเขาก็แหกอีแม่หญิงว่าเป็นคนอย่างไรกันโลกติติงรักลูกสาวหรือแท้จริงรักแค่เงินแม่มานี่แม่มาฟังตำรวจบ้างธำรงวิทย์ทูปกระจ่างแม่อย่าเขินมือปราบเก่าเขายังแอบเทียบประเมินตกแบบไหนท่าเหาะเหินเวอร์เกินเบอร์หนูถามแม่เอาง่ายๆแม่เชื่อไหมลูกสาวแม่จะเดินไปฉี่ยามเผลอแม่เชื่อเหรอยองยองฉี่หรือเคยเจอยายลูกสาวประเจิดประเจ้อแหวกชั้นใน แม่ไม่คิดบ้างหรือว่ามันทุเรศแม่คิดไหมผิดสังเกตหัดสงสัยแม่แปลกๆเหมือนแม่ปลอมสมองตายลูกสาวแม่ยายไม่อายชาย3 คนหากว่าเลี้ยงมาแต่เด็กไม่ทอดทิ้งรู้นิสัยจริงไม่จริงไม่สับสนสมมุติแอปทักษอรกูเปลี่ยนคนไปนั่งยองไร้กระโถนอยู่หลังเรือหากใครเชื่อก็ควายแล้วหากเป็นแอปพอแตงโมไปนั่งแอบแม่ดันเชื่อไม่โกรธหรือเขาป้ายสีสาดพริกเกลือกุลสตรีฉี่ท้ายเรือตกน้ำตายยังอายได้มาจากแม่บ้างไหมแม่ยายท่าตายแสนย่ำแย่ให้สงสัยหากอีแซนบอกปีนเรือจนหล่นไปก็พอเพียงอภัยได้ไม่ระแวงแต่ว่าแม่งมาแต่งเรื่องให้วังเวอร์คิดสิแม่อย่านั่งเบลอยามแถลงโน่นนักข่าวนั่งเรือวนจนผิวแดงไปโยนทุ่นเพื่อจะแย้งตกท้ายเรือนักข่าวเล่นโดดลงน้ำเชื่อไหมแม่โดนดีดออกนอกกระแสห่างหางเสืออีกเรื่องแม่อ้างวังคอยจุนเจือคำว่าวังไม่อยากเชื่อพูดออกมาบอกชาววังรักน้องโมว่าจังสั้นคนก็โยงแอบประวัติเริ่มกังขาใครหนอใครให้กำลังมาป้อนยาโทรมาปลอบพระมารดาอย่าท้อใจ ข่าวเก่าๆหมอโดดตึกแม่ไม่เชื่อ สืบหลายปีไม่ยอมเบื่อไม่ยอมหาย มาเช่าห้องมากินนอนห้องลูกชาย เพื่อทดสอบจนสืบได้ว่าไม่จริง คนที่ฆ่าก็คือเพื่อนที่เป็นหมอ หมอฆ่าหมอใช่ลิงจ๋อมีหมอหญิง กับเพื่อนชายร่วมมือกันโลกติติง หมอสรุตไม่ได้วิ่งดิ่งตึกตาย 11 ปีที่พิสูจน์ที่เฝ้ารอ คนเป็นแม่ไม่เคยท้อเพราะสงสัย หลักฟิสิกส์การตกหล่นท่าอะไร เปิดห้องแลบทำวิจัยด้วยตนเอง แต่ว่าแม่ของนางเอก7 วันจบ ได้ลูกใหม่เอามาคบลูกสุดเจ๋ง จ่ายเป็นล้านเอาเลยแม่เชิญละเลง แม่สองคนเปรียบเทียบเองเซ็งจริงๆ ถามอีกนิดตอนหมอหยองโดนกร้อนหัว เงียบเป็นสากแอบซุกตัวเหล่าชายหญิง น่าสงสารพี่หมอหยองไร้รักจริง ตายเงียบๆตายนิ่งๆแบบคลุมเครือ เฮียชูวิทย์ฟันธงเลยล้าน%อีบ้าที่ไหนจะมาเล่นใกล้หางเสือ ปรักปรำโมให้ตายเองหล่นตกเรือ แต่ถ้าตกแสนเหลือเชื่อเนื้อโดนฟัน กูเห็นด้วยยายมาตายท่าแปลกๆสสเต้รีบสอดแทรกเรียกหาสัน สันอะไรสันทนะเป็นเพื่อนกัน ขอลุยเองเดี๋ยววันจันทร์ฟังข่าวยาว จบตอนสันทนะกับพี่เต้พระราม7มาช่วยแตงโม
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี